สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวมีเครื่องติดปั๊มสูบน้ำแบบหอยโข่งมานำเสนอนะคะ เป็นปั๊มแบบหอยโข่งเพลาสวมขนาด สอง นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถดูดลึกได้ แปดถึงสิบสอง เมตรเลย แล้วก็ส่งไกลในแนวราบ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร ส่งแนวดิ่งนะคะ ส่งสูงแนวดิ่ง สามสิบ เมตรค่ะ ปริมาณน้ำให้อยู่ที่ ห้าร้อย ลิตรต่อนาทีนะคะ ใครหาปั๊มสูบน้ำแบบนี้อยู่ ลองเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ ดูดน้ำนะคะ ถ่ายน้ำ รดน้ำได้เลยนะคะ ในระยะที่เหมียวกล่าวไปเมื่อสักครู่ ทั้งสองตัวนี้เหมือนกันเลย สเปคตัวเดียวกัน เครื่องตัวเดียวกัน ปั๊มตัวเดียวกันนะคะ แต่จะต่างกันที่โครงนะคะ และแท่นท่านใดสะดวกใช้แบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงแท่นหิ้วแบบแข็งแรงหน่อยนะคะ ส่วนอีกตัวนี้นะคะ ก็จะ เป็นแท่นที่กระทัดรัดขึ้นมาอีก หิ้วสะดวกนะคะ คนเดียวก็สะดวกนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเหมียวพาดูหน้าตาและเครื่องยนต์ตัวปั๊มรอบๆนะคะ เครื่องเหมียวใช้เป็นเครื่องแปดแรงนะคะ ตัวนี้หกแรงครึ่งก็เอาอยู่นะคะ ห้าแรงครึ่งก็ยังไหวเลยนะคะ ปั๊มสองนิ้วตัวนี้ เดี๋ยวใช้เป็นของยี่ห้อมิซูต้านะคะ แปดแรง เครื่องยนต์เบนซินอเนกประสงค์แต่ละล็อตนะคะ บางทีก็จะเป็นถังน้ำมันสีแดง บางทีก็จะเป็นถังน้ำมันสีขาวนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นแท่นหิ้ว แท่นยก เหมาะสำหรับหิ้วยกคนเดียวนะคะ เคลื่อนย้าย แต่ก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกทั้งสองแบบ ส่วนตัวนี้จะเป็นโครงสี่เหลี่ยมเหมือนโครงปั๊มมีเนียมนะคะ ก็แข็งแรงขึ้นไปอีก แต่ตัวนี้อาจจะต้องมีถึงสองท่านนะคะ ช่วยกันยก สินค้าทางร้านเหมียวนะคะ จัดส่งทุกวันนะคะ และส่งให้ฟรี ปลายทางนะคะ เราไม่บวกเพิ่มราคาเหมียวจะแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อจะมี ไลน์ มีโทรและเพจนะคะ ทิ้งไว้ในคลิปนี้เช่นเดียวกัน ลูกค้าท่านใดสนใจ สั่งซื้อก็แค่โทรเข้ามาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะคะ แค่นั้นเลย เหมียวจะส่งทุกวันส่งด่วนด้วยนะคะ ประมาณสามวันก็ได้รับสินค้าแล้วค่ะ วันนี้เหมียวลาไปก่อน ท่านใดอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ